โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีชาว Summoners War ด้วยทุกคน วันนี้เรามาทำตามสัญญานะครับผมสำหรับอ่า quest ใหม่ที่เข้ามาของผมหายไปแล้ว quest Daily นะครับผม Daily ที่ ทุกอย่าง อ่า reset ใหม่หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น quest ของ อ่า dungeon ไคลอสทั้งหมดเลย ตั้งแต่ golem ยัน necro แล้วก็ อ่าสองดันใหม่นั่นก็คือดัน อ่าโกเลมเหล็กกับอ่าพิพากษานะครับผม ก็ไปทำกันด้วยแล้วกันนะครับผมของขวัญเยอะมากของแจกแบบตึ้มมาดูกันนะครับผมของแจกนี่ครับรวมถึงสกอร์ ห้า ดาวที่เราจะมาเปิดวันนี้ด้วยนะครับผมครั้งก่อน live stream ไปคือ มัน มันเปิดไม่ได้เพราะว่ามันติด quest quest หนึ่งนะผมติด quest ทัทรัตนะฮะโอเคนี่ครับผมของทั้งหมดเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรารับทั้งหมดก่อนว่ามันมีอะไรกันบ้างนะผมมีสกอร์อะไรให้เราเปิดบ้างนะครับผมมาลุย อีโมจิโอเค กดมากดมากดมาของเยอะจัดทุกคนผมบอกเลยว่า แม่งเปิดมัน rune หกดาวอืมได้อยู่มี speed อันนี้คงไม่ได้เล่น โอเคขายไป เฮ้ยแล้ว rune ที่เหลือล่ะเรากดเลยไปแล้วมัน มันหายไปเลยอะทุกคน โอเค ลุยกันต่อครับผม เฮ้ยได้เยอะอยู่นะแสงมืด legend อะไรอย่างเงี้ย อันสุดท้ายเป็น ไอ legend ที่ครบทุกธาตุอะทุกคน สี่ดาวห้าดาวมีรวมแสงมืดด้วยอะไอ legend ใหม่อะ เอ่อได้อยู่ อ่าสวย โอเคนี่ legend นะผมโอ้ยแบบ แจกเยอะมาก ทุกคน เราเปิดกันมันอะวันเนี้ย อ่าห้า อันนี้ไม่อันนี้อันนี้ได้อยู่แต่ถ้าลง defense อ่าแฟตนี้คือแบบจบเลย เอ่ออันนี้อันนี้อันนี้ เลขมันน้อยไป แต่ค่าเลือดเมื่อกี้สูงอยู่ โอเคมีอะไรอีก มาจัดมาให้หมด มา โอเคอันนี้น่าจะเปิด เปิด เปิดแจกครับผม มา เฮ้ย ก็โอเคนะ เฮ้ยก็ไม่แย่อีกอันนึงอ่ะ โอเคไม่แฟดก็บุญแล้วนะครับผม อันนี้เป็นอะไร speed อ่าได้อยู่ถ้าลง เอช พี นะ อันนี้สวยอยู่เฮ้ยอันนี้ได้ อันนี้สวยเลยสวยโลน โอเคสกอร์ มีอะไรอีก เดวิลมอนอะผมว่าเยอะมากอะรอบนี้อะแบบ น่าจะห้าดาวตัวหนึ่งครบมั้ง แต่ถ้าเป็นตัวที่ใช้เดวิมอนเยอะๆก็ไม่ไหว ไม่ไหว ทนรอดูก่อนนะครับผม เพราะว่าของรางวัลมันเยอะมาก ผมเล่นทำ quest ทั้งหมดเลย แล้วก็ quest diary หายไปเลย quest diary จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับผม ซ้ายมือแถบนี้เลย ใกล้ๆของขวัญ มันจะขึ้นมาเป็น quest สมุดนะครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นก็ถือว่ากำไร แต่ผู้เล่นเก่าก็กำไรอยู่ดีอ่ะ ผู้เล่นเก่ารู้สึกว่าดูกำไรมากกว่านี้ เพราะว่า อ่า เหมือน quest รอบก่อนอะไรเงี้ย quest ก่อนหน้านี้เราก็ได้ Transcendent ไปแล้วไง สกอร์ห้าดาวแท้นะครับผม จุกๆไป นี่ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย ดูดู ดูดิ โคตรเยอะ โคตรละเยอะเลย ให้ตายเถอะ เพชรจากเจ็ดร้อยกว่า ตอนนี้จะสอง สองพันแล้วอ่ะ เออ สามพันแล้วอ่ะ สามพันสี่อ่ะ โห แจกโคตรเยอะทุกคน มา มาดูกันว่าเราได้สกอร์อะไรกันมาบ้างนะผม มีกี่ใบนะผม มาที่โล่งๆซิ มา นี่ครับผม Transcendent หนึ่งใบ สกอร์ทุกธาตุ สี่ถึงห้า ดาว หนึ่งใบ Legend สามใบนะผม แสงมืด สองใบ ธาตุอย่างละหนึ่ง แล้วก็สกอร์ส้ม สามสิบเอ็ด ใบ เฮ้ย เยอะนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ แล้วก็ อันนี้ผมจะเปิดเลยดีไหม เปิดไปเลยก็ได้มั้ง ไม่ซีเรียสนะครับผม เปิดเอาแพนด้าน้ำนะ มา เพื่อไม่ให้การเสียเวลาทุกคนครับผม มาเปิดกันเลยดีกว่าครับ ทุกคน เดี๋ยวผมขอเคลียร์มอนแป๊บหนึ่งนะฮะ เคลียร์มอนแป๊บ เคลียร์มอนแป๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเยอะมาก เดวิมอนเก้าตัวนะครับผม โคตรเยอะ ไหนดูซิมีอะไรหลงเหลือบ้าง ไม่มีแล้วนะ จะได้เปิดทีเดียวให้มันหมดหมด โอเค ไป ลุยทุกคน สามสิบเอ็ดใบ โอเค สามสิบเอ็ดใบไปลุยกัน มา เราต้องไป Channel หนึ่งหนึ่งศูนย์ก่อนปะ ให้โลกมันรู้ คนไทยอยู่เยอะ จะได้มีชื่อกับเขาบ้าง ไป ลุย ผมบอกเลยตั้งแต่ stream ครั้งก่อนคือปีกม่วงยังไม่แตกนะครับผม มันเกาะติดกับผมมานานละ ผมไม่รู้ว่าจะแลกมาเพื่ออะไร ไม่เข้าใจ แลกมาก็ไม่มีห้าดาวมาเลยเรื่อยขอแบบมาแบบไม่ซ้ำได้ไหม คือแบบอย่างน้อยก็มาสองตัว ไอ้สกอร์หยิบๆย่อยๆอ่ะ ได้ปะ ได้ปะ เออ ผ่านแล้วเว้ย มาเว้ย อื้อหื ผ่าแบบ หกสิบ frame rate อย่างนี้ ไม่มีอะไรจะหวังเลยให้ตายเถอะ ดู ดู เออ หกสิบ frame rate อีกแล้ว แต่โหลดนะ โอ้โห โหลดไปก็ทำใจ อาหมวยมาแทน มัน มันต้องเป็นไฟฟ้า สาย สายฟ้าแบบกระตุกกระตุกหน่อยอะทุกคน มันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ มัน หกสิบ frame rate อย่างนี้ โอ้โห หกสิบ frame rate ชัดเจน อ่า สายฟ้าแบบมันจะไม่มีกระตุกอ่ะ เออ มันจะไม่แหลกๆหน่อยนึงอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ มันอาจจะใช่ก็ได้นะ แต่ผมดูรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันต้องกระตุกแบบแหลกๆ สามสิบ ค่อนข้าง ยี่สิบ frame rate ตอนนี้ไม่ผ่าแล้วฮะทุกคน ผ่าไปสามที เงียบกริบแล้ว อื้อหือ ดวงในการผ่าของผมแม่ง เป็น เป็นปีกม่วงที่อาถรรพ์สุดๆอ่ะ ต้องใช้ Transcendent เท่านั้นแหละ ที่สามารถเปิดมันออกมาได้อ่ะ โอ้โห เกลี้ยง เงียบกริบ นี่จะเกลืออะไรขนาดนั้น แม่คูณลุนช่อง โอเค ต่อมาครับผม ต่อมากันเลย สกอธาตุ อื้อหือ ไม่หวังอะไรเลย ขอแค่ผ่าก็ดีใจแล้ว โอ้โห เงียบกริบ น้ำ อื้อหือ ยัง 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 แพนด้าน้ำ ไม่ผ่า ขอแค่ผ่าเถอะ ให้ตายเถอะ หินมโนเนี่ย โอ้โห โอเค แพนด้าน้ำ แพนด้าน้ำ อื้อหือ เฮ้ย แวม ทำไม ทำไมรอบนี้ผมแม่งเกลือจังวะ ผมเกลือมาเป็นเดือนแล้วนะ กับ Summoners War เนี่ย ฮะ มา สี่ห้าดาว มาเถอะ ห้าดาวอะ อย่างน้อยคลิปนี้ขอสองตัวได้ไหม เออ นับ Transcendent ไปด้วย ขอสองตัวแบบไม่ซ้ำอ่ะ ขอให้ได้เล่นน่ะ ไป อื้อหือ มีกระตุกอย่างนี้ มีโหลดอย่างนี้ ขอภาพดำไม่ได้ อ้า สมุไร ไปต่อครับผม ไป พุ่งอย่างเงี้ย แล้ว หกสิบ frame rate เรียบร้อย ซี จี ดับเบิลยู พี พุ่งอย่างนี้ หกสิบ frame rate อย่างนี้ กระตุกกระตุกหน่อยได้ไหม โอ้โห ชัดเจน อืม สุดจัดจริงๆครับผม ผมบอกเลยว่ามือผมดีโคตรๆ ดีในการเปิดสี่ดาวจริงๆ ให้ตายเถอะ มาครับผม แสงมืดก่อนแล้วกัน แสงมืดขอแค่ผ่าผมก็ดีใจแล้วเว้ยทุกคน ไป ลุย เงียบกิ๊บ อ่าแสงมืดห้าดาวมาหน่อยเถอะ จริงๆไม่ต้องห้าดาวก็ได้ขอสี่ดาวดีๆอ่ะเออขอแค่ผ่าผมก็ดีใจแล้วเว้ยไป เงียบกิ๊บ Oh my god damn it ก็เอาเถอะแสงมืดมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ อัตราการผ่ามันน้อยอัตราการได้ห้าดาวมันน้อยไม่งั้นมันก็ไม่ใช่ตัวแรเนาะทุกคนทำใจ นะ มา สกอร์ legend แบบทุกธาตุนะครับผมแล้วก็จบด้วยสกอร์อ่า Transcendent นะครับไปลุย ขอหน่อยเถอะนะ อันนี้จะไม่มีปีกม่วงนะครับผมใบนี้ขอหน่อยสักตัว สักตัวหนึ่ง โอ้โหหกสิบ frame rate อย่างนี้ อืมตัวเดิมเลยให้ตายเถอะ โอ้โหโคตรเกลือ เกลือจัดเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่า มันอาจจะได้ตัวซ้ำนะเนี่ยผมขอซื้อสักแพ็คหนึ่งแล้วกันนะทุกคน ผมคาใจมาก แพ็คพรีเมียมสักหนึ่งพรีเมียมมา ผมคาใจกับมันมาก คนที่ อ่ากำลังฟาร์มอยู่หรือผู้เล่นใหม่อย่าทำแบบนี้นะครับผมเอาเพชรไปฟาร์มดีกว่านะครับ เตือนทุกคลิปอย่าทำแบบนี้ นะ ไป โอ้โหสิบเอ็ดใบขอรัวๆนะครับสิบใบนี่ขอรัวๆ ไป มา มา ผ่าหน่อย ผ่าหน่อย ผ่าหน่อยเป็นแพ็คที่อื้อหือ ครับ โอ้โห อร่อยครับกล่องเลยจริงๆให้ตายเถอะแพ็คนี้แม่งโคตรเกลือแม้แต่ผ่าก็ยังไม่มี มาครับผม Transcendent ขอให้ไม่ไม่ซ้ำก็พอแล้วแค่นี้แหละไม่ได้ขออะไรมากขอไม่ซ้ำเว้ย ขอไม่ซ้ำแล้วตัวดีๆสาธุปีกม่วงจงออกไปแล้วจะไม่แลกมันมาอีกแล้วไป เนี่ยมันต้องกระตุกอย่างนี้ มันถึงจะห้าดาวจริงๆเฮ้ย ได้อยู่ แพนด้า ได้อยู่ เฮ้ยอย่างน้อยก็มีตัวเล่นวะ เออได้อยู่ได้อยู่แต่อีกทางหนึ่งอะซ้ำไม่เป็นไรช่างมัน ขอแพนด้าก็พอทุกคนเออ อย่างน้อยได้แพนด้ามาเล่นแล้ว ลูกรัก ข้าคิดถึงเจ้า แพนด้า เยี่ยม เยี่ยมกูดให้ตายเถอะนี่แหละความจริงที่แทบทู <sighs> ในที่สุด เราก็ได้มันมาครับผมเหลือแค่ผู้กันลมกับ ออราเคิลลม สองตัวนี้ มันต้องมา ไอ ดี ผมไม่ได้ โอ้ my god โอเคครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมด้วยแล้วกัน คลิปนี้น่าจะลงวันจันทร์นะครับผม แล้วเจอกันในวัน ข้างหน้าหรือคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมครับ กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับ